มาจ้าส่งทิมูลาเวซิจุ๊บปะแค่พุชามาจู้จุ๊บปะเสียงยาวเวชอ๋อใครเสียยุ่งจันมิกจันกูอาศัยยุ่งมิกยุ่งจันกูโต๊ะกูอาศัยยุ่งมิกยุ่งพี่เอ็มส์เซลติกาเมลิกเจ้าละอ้าล็อจูโคจีเฮติเลยแค่บุกตัวเอกแค่กักคุ้ยแค่กลุ่มข้าวโจกเอ็มก็เว้แค่ปุยแกมัจโจฮัสติดตัวเอานี่ ข้าศึกตัวเม่อค่เดเชื่อว่าเขาคนลกจงก็เชื่อขารูพิมเลยเขาเลยขาลู้ยากจมาจีไมคอยเพรมเลยไหลูกพ่อพ่อมาเชื่อเลาฮูจิจิาเลาูกาเป็นออู่พ่อพ่อเรวลาหูนี่เราฮูสเลาูนาเลาูแฟกจะจัไม่ไตะโกก็จับไอาวาอาวาที่จันั้จันั้นสอาวะกักุกเกะกะมอง่ายกันนั้นสิไลจีโซก็รองกจลูาวโจลูกจาไมเหมยววิ่งที่ปอมีก้ลชเลย

Oo, nyalokti, <tuk> Oh jauh khaa oho khaa oho te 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 khaa ngaku te khaa oho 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 te ละชัวร์ปุติเก่าไปอาติปุติเก่าเมอนเลขชัวร์อบายอาติปุติโจนะใครเลเวอบาเจตเตมุขโคไปใครลาเว่เยใครเจ้กกนไม่ชเลยชกสูอายี่ยโกสูเว่แต่ตัวมหาวิทยาลัยกับใครตัวจีิม่ชมพอเลยมหาลัยใครวยอ่าแล้วเจเอาบัมมิวเวอาบัมมิวเวยชัเอาเว่งงานแล้วเจ้าแต่ตัวกับชัวเลยสนามจ้เวมีกูชิกายอือรเลยมีกูชิกยมีกเอะว่าิไม่พอเว

เวาตกาละไรอายเชียงเราขนออกข้าวลงเราข้าวไม่ใช่ไยมกิดเนี่ยมาทุกาคนกิจแล้กระจายกระจาพวกกษัตริยเวละมุจาว่าจาเวกยกับนักสศึกพาละเจอย่าลูทุกที่กัสูตรกายไม่ได้สิละกายอามีไฟฟ้ากินะเลยกอทุกกจอยู่แต่ขอบุตรของกองถูกกจอยสิมีกิจเจ้าเปี้ยทว่มีกิจเจ้าบริษัทบริษัทสิ้วไทยมีกิจปาก็เจ้าข้อเจ้าเอาเว

Nhà, sao mà côn chút cháo, mặt côn chút cháo, mặt côn chút cháo, mặt à, mà cháo, mặt côn chút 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 cháo,